สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณมงคลกุล นักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์ รับหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวฝึกหัด MS News วันนี้จะพาไปเกาะติดการแข่งขันกีฬาวังแดงเกมครั้งที่ ยี่สิบห้า ซึ่งดำเนินมาถึงวันที่ สาม ของการแข่งขันแล้ว จะเป็นกีฬาประเภทใดนั้นบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ และข้างหลังดิฉันตอนนี้คือการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย เป็นการพบกันระหว่างคณะวิทยาการจัดการเสื้อสีชมพู และคณะวิทยาศาสตร์เสื้อสีเหลือง ซึ่งวันนี้เป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก เนื่องจากแต่ละทีมมีความพร้อมและมีการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี สวัสดีค่ะวันนี้น้องมาเชียร์ทีมไหนคะ
สวัสดีครับ มาวันนี้มาเชียร์ของทีมของวจครับ วิทยาการจัดการครับผม
แล้วก็อยากจะส่งแรงเชียร์แรงกำลังใจให้กับนักกีฬาที่แข่งขันอยู่ยังไงยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ผมที่แข่งไม่ว่าจะเป็นพี่หรือเพื่อนๆนะครับ ก็ทำทำให้เต็มที่ครับแพ้ชนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเกมของเกมกีฬาแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคณะดีที่สุดครับ ก็อยากให้สู้ๆครับ fighting
อ่าโอเคค่ะ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายวันนี้ผลปรากฏว่าคณะวิทยาศาสตร์ชนะคณะวิทยาการจัดการไป สองต่อศูนย์ เซต และการแข่งขันกีฬาในวันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้ว พรุ่งนี้จะเป็นกีฬาประเภทใดนั้นไปติดตามชมใน MS News วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ